สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิชัย คุ้มทิศ เลขที่ สามสิบเอ็ด ครับ ปวสหนึ่งทับหนึ่ง วันนี้ผมจะมาสาธิตการอ่านวงจรสตาร์ทของ Toyota Vios นะครับ กระแสไฟบวกจากแบตเตอรี่นะครับ ออกมาสู่สายไฟสีดำ และเข้าขั้ว A Starter ครับ มาที่หน้า contact ไฟมารออยู่ตรงหน้า contact นะครับ แต่ไฟยังไปไม่ได้เพราะว่ายังไม่ครบวงจรนะครับ หน้า contact ยังเปิดอยู่ และฟิวส์สามสิบ แอมป์นะครับ กระแสไฟบวกแบตเตอรี่เข้ามา ออกจากฟิวส์นะครับ เป็นสายไฟสีขาว เข้ามาที่ขั้วห้าของ เอส ที Relay นะครับ ไฟมารออยู่ตรงนี้เหมือนกัน หน้า contact ยังเปิดอยู่ กระแสไฟไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ และฟิวส์ตัวต่อไปนะครับ เป็นฟิวส์สิบห้า แอมป์ เอ เอ็ม สอง นะครับ กระแสไฟบวกแบตเตอรี่นะครับ เข้ามาฟิวส์ตัวนี้ และออกมาขั้วสองของฟิวส์นะครับ มาสายไฟเส้นสีเทา มาที่ปลั๊ก เอ ดี สอง ครับ ขั้วที่สี่ ออกจากปลั๊ก เอ ดี สอง นะครับ ขั้วที่สี่นะครับ เป็นสายไฟสีเทานะครับ เข้าขั้วที่ห้าครับ สวิตช์กุญแจนะครับ เป็น เอ เอ็ม สอง นะครับ เมื่อบิดกุญแจไปที่ตำแหน่งแล้วนะครับ หน้า contact จะปิดเชื่อมต่อกันตรงนี้นะครับทำให้กระแสไฟนะครับ มายังขั้ว เอส ที สอง นะครับ ออกจากสวิตช์กุญแจนะครับ เป็นขั้วเจ็ดตรงนี้ และออกมาเป็นสายไฟสีดำสองเส้นนะครับขั้วเส้นแรกนะครับ มายังขั้วที่หนึ่งนะครับ ของ ดี สี่สิบเจ็ด ไดโอด สตาร์เตอร์นะครับ และออกมายังขั้วสองนะครับ ไดโอดนะครับ เป็นสายไฟเส้นสีฟ้าอ่อนนะครับ เข้าที่ขั้วห้านะครับ เป็น ดี สามสิบเก้า junction connector นะครับ และสายไฟเส้นต่อไปนะครับ เส้นที่สองนะครับ เป็นสีดำเหมือนกัน เข้าที่ปลั๊ก เอ ดี สี่ นะครับ เป็นขั้วที่เก้า และออกมาสู่สายไฟสีดำ และเข้าปลั๊ก A นะครับ เอส ที เอส ดับเบิลยู นะครับ ขั้วที่สี่ของกล่อง อี ซี ยู นะครับ และออกมาที่ปลั๊ก B นะครับ เอส ที เอ อาร์ นะครับ ขั้วห้าสิบสองครับ และมาสู่สายไฟเส้นสีส้มนะครับ เข้าปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ครับ ขั้วที่แปด และออกจากปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง นะครับ มายังสายไฟสีส้มตรงนี้นะครับ และเข้าปลั๊ก เอ เอ หนึ่ง นะครับ ขั้วที่สิบสองนะครับ ออกจาก เอ เอ หนึ่ง นะครับ เป็นสายไฟสีส้มตรงนี้นะครับ และเข้าปลั๊ก เอ ดี สี่ นะครับ ขั้วที่หนึ่ง ออกจาก เอ ดี สี่ ขั้วที่หนึ่งนะครับ เป็นสายไฟสีส้มนะครับ เข้าขั้วที่เจ็ดครับ ดี สามสิบเก้า junction connector นะครับ ออกมาที่ขั้วหกนะครับ junction connector นะครับ ตรงนี้เป็นสายไฟสีเทานะครับ และเข้าปลั๊ก เอ ดี สี่ นะครับขั้วที่สิบครับ และมาสู่สายไฟเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ และเข้าปลั๊ก เอ เอ หนึ่ง นะครับ ขั้วที่สิบสามนะครับ ออกจาก เอ เอ หนึ่ง ขั้วที่สิบสามครับ เข้าขั้วที่หนึ่งนะครับ ของ เอ ยี่สิบสี่ จากช่างคอนเนคเตอร์นะครับ และเข้ามาสู่ ตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์ต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้ ผมจะอธิบายเกียร์ออโต้ก่อน มาที่ขั้วสองครับ เอ ยี่สิบสี่ นะครับ ตรงนี้เป็นสายไฟสีเทานะครับ เข้าปลั๊ก ซี เอ สอง นะครับ ขั้วที่สิบนะครับ และออกมาสู่สายไฟเส้นสีเทานะครับ เข้าที่ position นะครับ สวิตช์นะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ เกียร์ N เกียร์ P นะครับ เมื่อใส่เกียร์ N หรือเกียร์ P แล้วนะครับ กระแสไฟจะมาที่ขั้ว L นะครับ ตรงนี้นะครับ ออกมาสู่สายไฟสีขาวนะครับ ตรงนี้ เข้าปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ครับ ขั้วที่เก้า ออกจาก ซี เอ หนึ่ง ครับ เป็นสายไฟสีขาวครับ และเข้าขั้วสิบหกครับ ของ เอ ยี่สิบสี่ จากช่างคอนเนคเตอร์ตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นเกียร์ manual นะครับ ไฟเข้ามาที่ เอ ยี่สิบสี่ นะครับ ออกไปที่ขั้วที่สามนะครับ และเป็นเข้าสู่สายไฟสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นคลัตช์สตาร์ทสวิตช์นะครับ ตรงนี้เป็นหน้า contact เมื่อเราเหยียบคลัตช์แล้วนะครับ หน้า contact จะปิด กระแสไฟจะออกมาที่ขั้วสายไฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสายไฟสีดำนะครับ เข้าขั้วสิบแปดนะครับ ของ เอ ยี่สิบสี่ นะครับ จากช่างคอนเนคเตอร์นะครับ และออกมาที่ขั้วสิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้มาสู่สายไฟสีน้ำตาลนะครับ เข้าปลั๊ก เอ เอ หนึ่ง ครับ ขั้วที่ห้า และออกมาเป็นสายไฟเส้นสีน้ำตาลนะครับ เข้าปลั๊ก A นะครับ ขั้วที่สี่สิบแปดของ อี ซี ยู นะครับ และกระแสไฟนะครับ ออกมาที่ขั้วสิบห้านะครับ เป็นสายไฟสีดำนะครับ ตรงนี้ มาสู่ขั้วที่สองนะครับ เอส ที Delay นะครับ ผ่านขดลวดนะครับ แล้วก็มาใส่ไฟเส้นสี ขาวดำนะครับ และลงกาวตรงนี้นะครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กตรงนี้นะครับ ดึงหน้า contact ปิดนะครับ กระแสไฟที่มารออยู่ขั้วห้าอยู่แล้วนะครับ ก็ไหลผ่านมายังขั้วที่สามของรีเลย์นะครับ มายังสายไฟเส้นสีม่วงนะครับ เข้าปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ครับขั้วที่สิบ และออกจาก ซี เอ หนึ่ง ครับ มาที่ปลั๊กสีม่วงนะครับ ตรงนี้และเข้าขั้ว B ของสตาร์เตอร์นะครับ และผ่านขดลวดลงกาวนะครับ เกิดสนามแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้ทำให้ดึงหน้า contact ปิดนะครับ ทำให้กระแสไฟไหลผ่าน มอเตอร์นะครับ และออกจากมอเตอร์ไปลงกาวทำให้มอเตอร์ทำงานนะครับ ทำให้เราสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ